ไว้มานั่นมาแล้วได้ครับทุกคน ไปวันที่ยี่สิบห้า ทำอะไรอยู่กำลังจะขึ้นเครื่องครับ อู้น้องคุณดูหมื่นแล้วเร็วจัดอะ
เอาดี ขึ้นเร็วเท
จริงสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไปรอที่ดอนเมืองทันไหมทันนะครับ อีกชั่วโมงยี่สิบแบบถึงน่าจะถึงชั่วโมงยี่สิบ ขึ้นเครื่องบ่ายบ่ายสองใช่ป่ะเพื่อนบ่ายสองครับ แล้วน้องตัวนี้ไหมน่าจะไปไม่น่าจะไปทันแค่ โอ้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลกันเถอะไปเที่ยวทะเล อ๋อลูกอร่อยครับ อีกแต่บางทีผมก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะ
เฮ้ยของข้าได้แล้ว
เมื่อสั่งอะไรอ่ะ กำลัง อุ้ยพี่เป้มาแล้วครับโอ้กลับมาแล้วขอบคุณครับ พี่เป้เป้พี่เป้เป้ผมกำลังจะกลับฉะเชิงเทรา ขอบครับ มาแล้วของแท้แท้วาของแท้แท้วา ครับผมครับ ผมครับ สามตัวแล้วทุกคนสามตัวแล้วครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยผู้พี่ผู้พี่เป้เป้มาแล้วนั่งสี่ตัวแล้วพี่เป้เป้มาแล้วขอบคุณครับ ผมครับ นึกไปแข่งสลับเลยนะน่าจะไปมั้งครับ อืม อืม กี่บาท เอาดีขอบคุณครับพี่เป้เป้ ขอบคุณครับไม่ใส่ผิดเลยได้ถูกแล้ว เอาดีแล้วเอาเครื่องนั้นเข้าดีกันขอบคุณครับพี่เป้เอาเอาอยู่เครื่องหนึ่งเข้า เอาดี ทัก ทุกคนมันน่ากลัวเดี๋ยวขึ้นเครื่องเนี่ยขอบคุณครับ พี่เป้เป้เอาเลยเพื่อนรัก ตอน
อ๋อหายแล้ว
โอ้ขอบคุณครับเป้เป้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เนื้อไม่รับใช่ครับกำลังจะไปไปดอนเมือง กำลังจะไปดอนเมืองครับนั่งไปดอนเมือง
ยังไลฟ์สดอีกเหรอ
ไลฟ์ก่อนขึ้นเครื่องเพื่อนอุ้ยนำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ฝรั่งได้แต่ของดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ พี่เฟสสดมากใช่สดจัดประหลัดบอกเลย เอาเลยไปไปดีกว่า ว้าว วัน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  รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่านี่ไงไง อากาศหนาวไหมเมื่อคืนอู้หนาวครับเมื่อคืนเนี้ย นี่นะหมอแจ็คกันอยู่นู่นนะหมอแจ็ค พ่อผมเอง เออโคตรเจ๋งเลยโอ้ขอบคุณครับ โอ้ยแล้วติ๊กต็อกอะไรติ๊กต็อกอะไรโอ้พี่เป๊ะขอบคุณครับ มาอีกแล้วจะนอนครับผมครับ มาส่งมาจะสนุกครับขอบคุณครับพี่เป๊ะ ขอบคุณครับ ก็ต้องเอาทิ้งดิใช่ปะ
เอาทิ้งแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่อืม มันจะหลาม I love TikTok I love TikTok
ไปขึ้นเครื่องไป ไปแล้วครับมาเร็ว ไปไปให้มันหมดเวรหมดกรรม
อุ้ยขอบคุณครับพี่เป้
จะได้หมดเวรหมดกรรมกูมาเร็ว
โอ้พี่พี่ก็พูดไป น้องชายอุตส่าห์นี่
อะไรนะใช้คำว่าอะไรนะน้องชาย
น้องชาย แล้วมาฝรั่งเขาให้เอาขึ้นประมาณ เธอขึ้นแบบไหนเน็ตเลยแล้วกัน พี่พี่เป้แจกหนักจัดอะสิบตัวเลยเด้ ปลาอันนี้ TikTok อะ
เองไรอ่ะ
อืม
มึงก็จะไปไลฟ์สดบนเครื่องบินอ่ะตอนเครื่องเขากำลัง take off ให้คนด่าแล้วไปทางนี้
เอาทิ้ง
ทิ้งนู่นดิ
ทิ้งเนี่ยเอารอก่อน นิ่งก่อน ขอบคุณครับพี่เป้กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับทุกคน เจอกันที่ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
ดอนเมืองก่อน
เออเจอกันที่ดอนเมือง
น้องเต วรากรนะคะ นักเตะทีมหมอนทองไลท์นะคะ ระหว่าง กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะกลับฉะเชิงเทราจ้า